เอาสวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่บ้านหนองบากตำบลสำโรงอำเภอนาเชือกครับจังหวัดสารคามครับเป็นบ้านขนาดสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำก็มีห้องโถง แล้วก็มีระเบียงครับซึ่งบ้านนี้เพิ่นบ่ฮั้วครับ ในงบแปดแสนห้าครับในพื้นที่แปดสิบสองตารางครับได้ทั้งหมดสามห้องนอนเลยครับหนึ่งห้องน้ำผมเดี๋ยวพาเบิ่งข้างในครับผม นี่ก็ส่วนของหน้าบ้านครับหน้าบ้านก็เป็นเสา นี่ครับ เสามีการตกแต่งไฟขันบนข้างล่างครับซึ่งอยู่ในงบอยู่แล้วครับผม อันนี้ก็เป็นเหล็กกำมะไนครับเพิ่นชอบสีสีแดงครับผมนี่ครับผม ครับ ครับ ในส่วนของหน้าบ้านฝั่งนี้ก็เป็นไม้ตกแต่งครับผมเนี่ย ได้ตามนี้เลยไม้ตกแต่งครับ ขอบนี้ทาสีเข้มอันนี้ขอบสี ออกสีน้ำตาลครับผมไฟส่องบนครับ เป็นบ้านกระทุ้งให้บันไดสามขั้นครับสูงประมาณหกสิบเซนครับ ครับนี่โซนของระเบียงครับร้อยหนึ่งครับโซนนี้เป็นโซนระเบียงครับผม ระเบียงนั่งนี่ให้เป็นตัว L เลยครับนี่ครับ มีเสามีการตกแต่งครับ มุมบ้านล่ะตรงนี้มันก็เป็นสีน้ำตาลครับ ครับผมเป็นบ้านกระทุ้งครับ นี่ครับอันนี้ สีเทาครับ ส่วนห้องนี้เป็นบานเลื่อนครับผมเป็นลายลูกฟักครับ กระจกใสเขียว ขอบสีดำครับผม ปึ๊บเข้ามาเป็นห้องโถงเลยครับซึ่งบ้านนี้เพิ่นบ่เอาครัวครับผม เพิ่นสิต่อเติมด้านนอกครับประกอบไปด้วยสามห้องนอนครับ โถงกับเป็นฟ้าไฟฟ้าไอ ไฟซ่อนครับเงาเลยครับผม เป็นบานกระทุ้งให้สองบานด้านนี้ บานเลื่อนให้สองบานครับผม บานกระทุ้งฟังนั่นอีกครับ ครับผมนี่ครับในส่วนของห้องน้ำกับห้องนอน สองห้องที่ฟังนี่ครับผม ห้องนอนห้องแรกฟังนี่ครับผม ประตูที่สวยเลยครับครับ ครับห้องนอนห้องแรกอ่ะสี่เมตรคูณสามเมตรครับห้องนี้จะใหญ่กว่าหมู่ครับเป็นบานกระทุ้ง สองบานกับบานเลื่อนครับฟัง สามบานครับผม ตีกรอบไปครับแล้วก็บัวเพิ่นเลือกเป็นสีน้ำตาลครับผม เป็นไฟ แอล อี ดี สี่ดวงครับโคมซาลาเปาให้ซึ่งอยู่ในงบอยู่แล้วครับผมครับนี่ห้องนอนห้องที่สองครับ ห้องนอนห้องที่สอง ปึ๊บ ห้องนอนห้องที่สองขนาดสามเมตรคูณสามเมตรครับประกอบไปด้วยบานเลื่อนในสองบานครับผมไฟ แอล อี ดี สี่ดวงโคมซาลาเปาให้ครับ บวกกับมีการ แต่งอย่างดีครับกรอบหน้าต่างครับผมเบเกอร์เข้าใส่ให้ตลอดครับเบเกอร์แอร์พร้อมที่ติดแอร์ได้เลยครับโดยไม่ต้องเดินไฟครับผมเนี่ย เป็นห้องนอนห้องที่สามครับ ห้องนอนก็สเปคเดียวกันครับ สามเมตรคูณสามเมตรครับแต่สิมีแค่บานเลื่อนในบานหนึ่งครับโคม แอล อี ดี สี่ดวงซาลาเปาดวงหนึ่งครับ มีการตกแต่งคล้ายๆกันครับมีเบเกอร์พร้อมเบเกอร์แอร์พร้อมที่จะติดแอร์ครับบ่ได้เดินไฟครับผม ซึ่งบ้านหลังนี้เพิ่น สร้างตามงบครับผมส่วนนี้คือออกหลังบ้านคือเพิ่นต่อเติมครัวหลังบ้านครับผม นี่ก็บ้านกระทุ่งให้ครับครับผม ซึ่งสร้างได้งบ แปดแสนห้าหมื่นบาทเดี๋ยวผมให้เบิ้งห้องน้ำครับห้องน้ำอยู่ จุดฟังทางนี้ครับห้องน้ำครับผมตรงมานี่ครับผม ครับ ห้องน้ำกา ประมาณสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรครับผมได้ตามนี้เลยครับ ซึ่งอยู่ในงบอยู่แล้วครับ อ่างก็แถมอยู่แล้วครับ ชักโครกก็แถมอยู่แล้วครับแล้วก็น้ำอุ่นก็แถมอยู่แล้วอยู่ในนี่แถมหมดกระปูกระเบื้องยันสุดเลยครับผม ชอบกระเบื้องลายใดก็แกล้งผู้รับเหมาได้นะครับนี่ครับการตกแต่งครับผม ซึ่งบ้านเนี่ยลายกระเบื้องสวยเลยครับผม ซึ่งบ้านแล้วดีกับประกอบด้วย สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ แล้วก็มีห้องโถงขนาดถือว่ากว้างครับผมแล้วมีระเบียงครับซึ่งบ้านนี้เพิ่นบ่ครัวครับในงบ แปดแสนห้าหมื่น ห้าหมื่นบาทครับเป็นเสาสำเร็จรูปอิฐบล็อกครับผม ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามก่อนครับ โทรหาสร้างสมางบุญศรีหรือหจกบุญญพรวัสดุก่อสร้าง ซึ่งสอบถามก่อนเพราะว่าเขาสร้างบ้านตามงบให้ลูกค้าอยู่แล้วมีงบเท่าไหร่ก็คุยกันครับออกแบบบ้านตาม ตามงบของลูกค้าเลยครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปถามความประทับใจของเจ้าของบ้านครับผม เอาสวัสดีครับเบอร์ดีกับอยู่กับเจ้าของบ้านครับ อันดับแรกแจ้งได้ว่าอยู่ตำแหน่งใดครับบ้านครับผม
บ้านผมอยู่บ้านหนองบากครับ
ครับ
ตำบลสำโรง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับ
สารคามของเฮาครับเป็นบ้านขนาด แปดสิบสอง ตารางครับสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำครับ ซึ่งเจ้าของไอ้เจ้าของบ้านก็ไปหาผมอยู่ที่ร้านเนาะครับผม
ครับ ไปหาอยู่ร้านครับ
ครับติดตามมาโดนไปเลยครับก็ตัดสินใจสร้างบ้านกับสร้างสำอาง
เบิ่งประมาณเกือบปีหนึ่ง
เพราะว่าเจ้าของบ้านหาข้อมูลเนาะแม่นบ่ครับครับผมได้บ้านถึงใจบ่ครับสร้างเสร็จแล้ว
ครับ แม่น ถูกใจอยู่ครับ
ครับตรงปกเลยเนาะครับผมครับ
ครับผม ครับ
สวยบ่ครับ
สวยครับ
สวยเนาะ
ครับ
ครับผมถ้าไผพลาดไปผ่านแม่อยากเข้ามาเบิ่งได้เนาะได้บ่ครับ
ได้อยู่ครับ
ได้เนาะมาเบิ่งก่อนตัดสินใจเนาะเพราะว่าบ่ห้าบริเวณนี้เพิ่นอยากให้สร้างสำอางไปสร้างบ้านให้เนาะ
ครับ ครับ ได้ครับได้
ครับผมเข้ามาเบิ่งได้เนาะครับผมครับผม
ครับ ๆ
ก็เป็นบ้านขนาดสาม สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำซึ่งงบเยอะบาทครับ
แปดแปดแสนห้า
แจ้งไหม แปดแสนหาครับ ซึ่งจ่ายจ่ายตามนี่ว่าได้จ่ายเพิ่มอย่างพ่อบาทเนาะ
บ่ครับ บ่ได้จ่ายเพิ่มตามตามงบที่คุยกันไว้ทีแรกครับ
ครับผมครับ ครับ ตามงบ ครับผมครับผมกาคะแนนนะครับให้เท่าไหร่คะแนนเต็มร้อย
ก็ ให้ ให้ร้อยล่ะครับ
ให้ร้อยเนาะแสดงว่าลูกค้าเป็นถือใจครับผมออกมาตรงปกเนาะ
ครับ ครับผมตรงปกครับ
ครับผม กาแนะนำให้แน่ผู้ใดจะสร้างบ้านสำอางกับสร้างสำอางครับ
มั่นใจครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะครับผม
ครับผม
ไอติดตามผมนี่นะครับ Facebook อ่ะสำอางบุญศรีครับผมอ่า YouTube อ่ะสำอาง ชาแนล ครับผมมีช่องอยู่แล้วครับผมกะคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วเนาะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าโอเค